กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับลายเก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีวันนี้ก็มีอีเวนต์ตัวละครประจำสัปดาห์มาแล้วครับผมซึ่งอีเวนต์ตัวละครประจำสัปดาห์ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นตัวประจำเดือนแต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่นะครับผมมันเป็นตัวละครประจำสัปดาห์อีกแล้วนะครับผม ซึ่งจะเป็นใคร ก็เธอก็คือสีกันดีคนเดิมนี่เองนะครับผมคือยังแบบว่า เอามายำอ่ะโอเคผมไม่ว่าอะไรเว้ยแต่ว่าประเด็นคือไอตัวละครประจำเดือนอ่ะที่จริงอ่ะผมว่าน่าจะเป็นตำนานจูนี่ไม่ก็จูน่านะครับผมแต่ประเด็นมันตกอยู่ที่ว่ามัน ไปแล้วอะ <laughs> อีกนานกว่าจะมาก็เลยแบบ อดไปเลยละกันนะครับผมก็เลยแบบเซ็งๆหน่อยว่าได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู skill ของ EVO สีกันดีนะครับผมซึ่ง EVO สีกันดี ถามว่าโอเคไหมโหดไหม เอาตามตรงเลยนะ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะมันก็ใช้ได้อยู่แต่ประเด็นมันตกอยู่ที่ว่ามันเปอร์เซ็นต์การขังคุกอะมัน 40% ด้วยไงคือแม่งจะขังคุกอะมันจะขังยังไงขังก็ขังยากอยู่แล้วอะ ประเด็นตกอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมา skill นะครับผมใน turn ของฉันนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ตัวเอง 40% ขังคุกฝ่ายตรงข้ามภายในแถวเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน 65% เพิ่มความทางคูณ 4 นะครับผมแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือเมื่อก่อสร้าง 45% ย้ายไปในแถวเมื่อจบ turn 70% ติดตั้งกับดักสปริง 55% สร้าง landmark เพิ่มนะครับผมในกรณีเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark ก็ดูจากทรงแล้วมันก็ โกงแต่มันจะโกงไม่ค่อยมากในกรณีที่ต่อเมื่อแบบมึงจะขังคุกอะคือมึงต้องขังให้ได้ถ้าขังไม่ได้นี่คือจบเลยว่าได้นะครับผมส่วนที่เครื่องรางแนะนำก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมวิธีการหาแน่นอนคุณต้องสุ่มแพ็ค200แล้วประเด็นมันไม่ใช่แค่นี้คุณต้องทำการสุ่มหานะครับผมให้คุณสะสมของเสื้อกางเกงมงกุฎอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นธนูส่วนสะสมธนู4ใบเพื่อแลกเป็นจีนี่สวิชชี่เอลหรือเกลด้านะครับผมขอไม่เรียกอีโวแล้วกันแม่งเกลียดเรียกด้วยงั้น ก็ถ้าเกิดสะสม5ใบก็จะเป็นการ์ดตัวละครใหม่ก็คืออีโวสีกันดีเลยว่าได้นะครับผม ก็ สำหรับผมนะก็ใครที่จะทำก็ทำได้นะครับผมว่าตัวละครประจำเดือนก็คือน่าจะเป็นตำนานจูน่านะครับผมจูนี่ก็น่าจะอีกนานอะ <laughs> ประเด็นผมก็รอตำนานจูนี่แล้วก็ผมก็รอจูน่าเหมือนกันนะผมรอ2ตัวเลยนะครับผมน่าจะหวังว่าเขาน่าจะกลับมานะครับผมโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ผมรีวิวแบบเนี้ย จบแล้วนะครับผมคือต้องรีบรีวิวไม่ใช่เลยหรอกครับผมแบตจะหมดแล้วผมไม่ได้ชาร์จมาเผื่อด้วยเหลือ 17% เองอะแม่งไอ้ห่าแบตจะหมดไวมากนะครับผมถ้าเกิดใครฟังรีวิวนี้แล้วไม่รู้เรื่องผมขออภัยจริงๆเลยนะครับผมมันต้องรีบนะครับโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ถือว่าดีใจเหมือนกันนะยอดขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าก็แน่นอนแรงจะหมดอ่ะ โอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ไปกันละ สวัสดีครับบ๊ายบาย